ณ พื้นที่ที่กว้างที่สุดในกรุงเทพมหานคร เขตหนองจอก พื้นที่สีเขียวที่เต็มไปด้วยชีวิต ศรัทธา และความหลากหลาย ทั้งศาสนาและวัฒนธรรม ความแตกต่างที่หลอมรวมเป็นหนึ่งด้วยสิ่งเดียวกัน คือความห่วงใย โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ไม่ได้เป็นเพียงสถานพยาบาล แต่ทว่าเป็นเสมือนบ้านหลังหนึ่ง ที่พร้อมจะคอยดูแลชีวิตของผู้คนในชุมชน เรารับฟัง เราเข้าถึง และเราลงมือทำ ไม่ใช่แค่ในโรงพยาบาล แต่ในทุกพื้นที่ของชีวิต จากนโยบาย เก้า ด้าน เก้า ดี ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เราเดินหน้าในภารกิจสุขภาพดีอย่างไม่หยุดยั้ง สุขภาพที่ไม่เลือกเพศ วัย ศาสนา หรือฐานะ เพราะเรารู้ว่าสุขภาพของประชาชนคือหัวใจของเมือง ด้วยความร่วมมือของทีมแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ อาสาสมัคร ผู้นำศาสนา ชุมชน และภาคีเครือข่าย เราร่วมวางรากฐานแห่งการดูแลสุขภาพที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่ตลอดไป เวชการุณรัตน์ โรงพยาบาลของชุมชน หัวใจของความห่วงใย ร่วมสร้างเมืองที่มีสุขภาพดีไปด้วยกัน